สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ครูก็จะมาสอนโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของ การยิงวัตถุขึ้นไปในแนวดิ่งนะครับหรือว่าการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนั่นเองนะครับ โดยที่เขานะครับยิงวัตถุขึ้นจากพื้นด้วยความเร็วนะครับ60 เมตรต่อวินาทีนี้คือความเร็วต้นนะครับ ตัว u นะครับ นานเท่าใดนะครับคือตัว t วัตถุจึงจะอยู่สูงจากพื้นนะครับ คือตัว s นะครับ G เท่ากับ10นะครับตอนนี้เรายิงวัตถุขึ้นนะครับ U เท่ากับ60วัตถุก็จะขึ้นไปนะครับ ดังนั้นค่า G นะครับ G มีที่ส่วนทางกับ U คือเราจะใช้ G เป็นลบนะครับเวลาเราโยนขึ้นเนี่ย G จะเป็นลบนะครับ เพราะว่า U มันส่วนกับ G นะครับ ดังนั้นเราจะหา S นะครับถ้าเกิดนักเรียนจำสูตรได้นะครับ S เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 gt กำลัง2นะครับ เปลี่ยน a เป็น g นะครับในการเคลื่อนที่เป็นแนวดิ่งนะครับส่วน s ก็คือเป็นระยะทางในแนวแกน y นะครับ u ก็เป็น ความเร็วในแนวแกน y นะครับความเร็วต้นในแนวแกน y นะครับ100นะครับเท่ากับ 60t บวกเศษ1ส่วน2 g คือลบ10นะครับ แล้วก็ t ยกกำลัง2แบบนี้นะครับ2ตัด10ได้5นะครับ เป็นลบ 5t กำลัง2เราต้องทำให้ตัว t กำลัง2นี้เป็นบวกดังนั้นเราต้องย้ายลบ 5t มาข้างซ้ายนะครับ60ก็เป็นลบ 60t ส่วน100ก็อยู่ที่เดิมก็เป็นบวกนะครับ ขวาก็ไม่เหลืออะไรนะครับ ลองดูว่า5ตัดได้ไหมนะครับ52นะครับบวก20เท่ากับ0ครับ ก็เป็นสมการกำลังสองนะครับวิธีการแยกนะครับ อะไรคูณกันได้ตัวสุดท้ายนะครับ แล้วทำตามเครื่องหมายนี้คือบวกใช่ไหมครับถ้ามันเป็นลบก็ต้องลบนะครับ อะไรเหมือนกันคูณกันได้20บวกกันได้12นะครับ ก็จะเป็น10กับ2ใช่ไหมครับคูณกันได้20บวกกันได้12นะครับ เราต้องแต่ถ้าตรงนี้มันเป็นลบนะครับก็ต้องคูณกันได้20ลบกันได้12นะครับมันต้องแล้วแต่เครื่องหมาย อันสุดท้ายด้วยนะครับ เราก็สร้างวงเล็บแบบนี้นะครับ10กับ2แน่นอนนะครับ การที่มันเป็นบวกแบบนี้มันจะเป็นลบ มันจะเป็นตามเครื่องหมาย อันซ้ายนะครับการที่ เครื่องหมายด้านขวาสุดนะครับเป็นบวก เครื่องหมายของทั้งสองวงเล็บจะเป็นไปตามเครื่องหมายด้านซ้ายนะครับ ทีนี้เราก็แยก จับ2วงเล็บมาเท่ากับ0นะครับ อันนี้เราก็ย้าย t เท่ากับ 10 นี้ t เท่ากับ2แสดงว่ามี2คำตอบนะครับ เพราะว่าเวลาเป็นบวกนะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ แสดงว่าตอนแรกเนี่ยตอนยิงขึ้นไปเนี่ยมันถึง100เมตรก่อนละ ใช้เวลาเท่ากับ2วินะครับ ต่อมานะครับมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตกลงมานะครับ จนมาถึงจุดเดิมนะครับ ซึ่งใช้เวลา รวม10วินาทีนะครับ คือมันจะผ่านจุด100เมตร2ครั้งนะครับ ก็นักเรียนต้องจำสูตร s เท่ากับ ut บวก12 gt ยกกำลัง2นะครับ อันนี้สูตรสำคัญ ถ้าเกิดโยนขึ้น g เป็นลบนะครับ หรือว่ายิงขึ้นนะครับ แต่ถ้า ขว้างลงนะครับ g เป็นบวกนะครับ เพราะว่าไป ในแนวทิศของความเร่งทิศเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ